กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ วันนี้เสาร์วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นะครับเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายกันลองเบิ่งนะครับ อยู่ตลาดบ้านหนองไฮอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นควายตลาดน้อยๆนะครับ ไอ้ตลาดน้อยๆซื้อขายแบ่งปันกันเพื่อไปสู่ตลาดใหญ่นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งราคาควายสำรวจราคาควายงามเพิ่นลองเบิ่ง ราคาควายงามเพิ่นลอง นะครับ
ขอหน่อยนึง ขอหลายดอกที่ต้องเรียกงาน
เอาควายแม่งามนี่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ของพี่จ้อมจ้าของพี่
ของพี่จอมพุ่นนะครับแม่มันสูงเท่าไหร่ครับนี่137ครับปาดว่ามันหมูครับ แม่สูง137ลูกสาว ลูกสาวอย่างดี ใหญ่อย่างล่างข้อตันชื่อดื้อเลยลูกสาวเพิ่น นะครับ ลูกสาวเพิ่น อ้าวปานกล้วยเถอะครับ ตัวแม่ด้วยครับนี่ ตัวเมีย แม่ก็ย่างนาย่างตันเลยครับ แม่ลูกจักบาทครับ
75,000ครับ
แม่ลูก 75,000 บาทนะครับ แม่ลูก ลูกพ่อใดก่อนนี่
ลูกบัก ตาเพชรไหม
ลูกตาเพชรตัวใดเนาะบัด
ตาเพชรอยู่ทั้งผู้ชม
ครับ โอ้แม่ ตันชื่อดื้อเลย แม่ลูกแม่เพิ่นทับไปครับนี่
ทับแล้วครับ
ทับไปแล้วแม่เพิ่นนะครับ
ได้หา
แม่ลูกเท่าใดก่อน
75,000ครับ
75,000 บาทนะ 75,000 บาทนะครับ แม่ลูก 75,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับนี่
087
087
อันเวลามันไม่น่าจะเจ้า
ยังก็
459
459 087 459
1291
1291เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง 75,000 75,000แม่ลูกลูกแม่ได้ครับเด้อ
เอาโหเลยวะ
แม่สาวนะครับ
ซ้ำมีเหล่าใครเงินนะ
แม่สาวน้อยครับ
เอ้า
หน้าเขากว้างๆเอา
ของงามไปแล้วเนี่ยเอ้ยงามไปได้ปะเนี่ย
แม่สาวน้อยเขากว้าง
กินหยาบ่กินหยัง
แม่สาวน้อยนี่จักบาทครับนี่
เอาเจ้าไปเจ็บแม่สาว
แม่สาวน้อย 15,000 บาทครับแม่สาวน้อยเพิ่งสนเข้าไหม 15,000 บาทของห้อยจอมเรานะครับ 15,000 บาทนะครับ เบอร์โทรเบอร์เก่าเราเลยครับเด้อเบอร์โทรห้อยจอมเบอร์ใดก็เบอร์ห้อยจอม
เบอร์บางนึงแหละจ้ะ
เบอร์บางนึงหั่นล่ะเด้อครับเด้อเบอร์บางนึงหั่นล่ะ นะครับ เบอร์บางนึงหั่นล่ะ มาเบิ่งกล้วยร้อยหน่อยๆอีพอเราครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ที่พ่อ แม่ลูกลูกแม่ครับลูกเพิ่นสนเข้าแล้วกินยา อย่างเดียวเลยครับนี่ แม่ลูกแม่อันนี้แม่ลูกลูกแม่นี่จักบาทพอ 18,500แม่ลูกลูกแม่นี่อยากได้ 18,500พันนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับ 18,500นะครับเด้อ 18,500 บาทแม่ลูกลูกเถิงอีกเด้อพอ แม่ลูกลูกเถิกนี่อยากได้ 21,000 บาท แม่ลูกลูกเถิกนี่อยากได้ 21,000 บาทนะครับ ไฟร้อยน้อยๆกลางๆ 21,000 บาทแม่ลูกลูกเถิก อันนี้แม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกแม่เท่าไหร่ก็พอ
18,500
18,500นะครับ 18,500 บาทนะครับโทรสอบถามต่อรองราคาเอาเบอร์โทรให้พอ
อยู่น้ำใจพุ่นล่ะเรานั่งขายงัวอยู่นั่นน่ะ
ได้ละเบอร์โทรเบอร์ใดเนาะบัด เบอร์โทรแม่เราเบอร์ใดเนาะ เดี๋ยวเบอร์โทรให้น้องมึง นะครับ
เอา5,700นะ
ใส่อันนี้แม่ลูกลูกแม่สิครับนี่
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกผู้ไอ้
แม่ลูกลูกผู้ยักบาทครับ
ผมมอง17,000เนี่ยครับ
เท่าไหร่ก็
17,000กับ17,000ครับ
17,000 บาทนะครับ แม่ลูกลูกผู้ 17,000 บาท ควายลูกแรกครับ 17,000 บาท 17,000 บาทความสิห้องไว้ อันจักสิได้เท่า 17,000 บาทเนาะอันนี้แม่ลูกลูก แม่ลูกลูกแม่ครับนี่
ลูกนี่ลูกแม่ห้อง19ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ห้อง19ครับ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาท
ร่วมห้องเนาะ
รวมห้องจักสิได้ยักบาทครับมองขายบ่ได้ขายทอราคาห้องนะครับ
ขายเราได้ครับขายเราเด้
นะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
062
062
092
092
9906ครับผม
9906เบิ่งดูครับแม่ลูกลูกแม่อย่างดีบ่พอ 20,000 แม่ลูกลูกผู้นะครับ เอาโทรสอบถามต่อรองราคาเพิ่นเบิ่งได้ครับ
ราคาอยู่ตลาด
โทรสอบถามราคาเพิ่นเบิ่ง
ส่งก็ค่อยว่ากัน
ครับผม แม่สาวน้อยนี่เด้คู่นี่ เอามาเบิ่งแม่สาวน้อยครับ แม่สาวน้อย ตัวนี้คือบ่สนเข้าน่ะ ตัวผู้ โอ้ตัวแม่ตัวแม่จักบาทครับนี่
ผู้นี่ ว่าไว้23ครับ
คู่นี้ว่าไว้23นะครับคู่นี้ 23,000 บาทนะคู่นี้นะครับ 23,000 บาทเพิ่นห้องไว้แม่สาวน้อยทั้งคู่ 23,000 บาท แข้งขายาวๆตัวนึงแขนๆดี 23,000 บาทคู่นี้นะครับ ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
065
065
530
530
1355
1355 23,000 บาทได้ครับตัวเมียทั้งคู่เด้อ ตัวเมียทั้งคู่นะครับ 23,000 บาท ควายแม่สาวน้อย ราคาต่อรองกับเพิ่นเอา ราคาต่อรองกับเพิ่นเอานะครับ บรรยากาศตลาด ควาย บ้านหนองไฮตลาดน้อยๆนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไป ใช้ตลาดใหญ่นะครับ แต่ละพ่อใหญ่นั่นไปไสน้อเจ้าของควายงาม ไปหนวดไปหนวด มาแม่ ขายควายเจ้าแม่ โอ้ย นิ่งกันแล้วบัดนิ่งกันแล้วนิ่งกันแล้วควายงามบ่อยากมาขาย มา
พรีเซนเตอร์เราอยู่ว่าโทรศัพท์อยู่หน้ารถจับเบอร์บ่ได้เดี๋ยว
จำเบอร์ว่าตัวแม่จักบาทนี่ แม่ เดียวกับแม่สาวนะครับ แม่เดียวกับแม่สาว แม่เดียวกับแม่สาว ถามราคาเพิ่นอยู่เพิ่นว่า 26,000 นะครับแม่สาวตัวนี้ แม่สาวตัวนี้ 26,000 บาท 26,000 บาท แม่สาวตัวนี้สายเลือดดีอยู่ดอกเพิ่นว่าสูง130บวกลบนี่นะครับ 26,000 บาท แม่นี่เพิ่นว่า แม่นี่ว่าเท่าใดน้อเนี่ยเนาะ สิมีท้องแล้วล่ะครับแม่นี่ครับ เจ้าของมาแล้วแม่สาวเท่าไหร่พี่
แม่สิครับ
แม่สาว
แม่สาวนี่ห้องอัน 17,500 ครับ
ตัวนี้ห้อง 17,500 ท้องไปครับนี่
บ่ฮู้คือกันครับ
17,500 สีท้องเราเคยผ่านลูกมาแล้ว 17,500 สูง130กว่านะครับ135 36อยู่ครับ 17,500 แม่สาวได้ครับเท่าไหร่พี่
แม่สาวนี่ผมจะเอาสาวหาครับ
25ห้อง25ตัวใหญ่ 17,500 ตัวน้อย25เนี่ยเสียใหญ่เพิ่นยืนกอดเดือด
ครับผม
คุ้มเสื่องอยู่นี่ เอาฝากเบอร์โทรนะครับนี่ เปิดมาบัดนี้เบอร์โทร
065ครับ
065
353
353
0313
0313เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอาโชคๆมานะครับเด้อครับ
ครับผม
มาเบิ่งไฟ แม่สาวน้อยเพิ่นมาไหมแม่สาวน้อยนี่จักบาทครับ
5,000
จักบาทล่ะนี่ จักบาทเทีย
ฮะ
จักบาทตัวนี้
โอ้ยสามตัวเลยว่าอยากได้
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สอง
บักเผือกบักดอนตัวหนึ่ง
เผือกดอนอีกตัวหนึ่ง นะครับเผือกดอน สามตัวสามตัวนี้จักบาทละครับนี่
โอ้ยสามตัวก็ว่าอยากได้ตัวละ3,000นั่นล่ะ
ตัวละ13นะครับ ดอนน้อย ตัวผู้กับแม่นี่กับแม่นี่ตัวละ13,000 บาทนะครับ13,000 บาทเราห้องให้ต่อนะครับ ห้องให้ต่อนะครับ แล้วแม่ลูกนี่เด้ครับ
แม่ลูกก็ว่าอยากได้9,500
แม่ลูกอยากได้19,500แม่ลูกอยากได้19,500นะครับ19,500 บาทนะครับ แม่ลูกลูกผู้นะครับ ตัวละ13นะครับ เอาฝากขอเบอร์โทรนะครับ
061
061
104
104
7750
7750เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ สาว ผู้ดอนตัวละ13แม่ลูก19นะครับโทรสอบถามต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้นะครับเนาะ เอามาเบิ่งควายแม่ลูกครับนี่ นี่ได้แม่ลูกครับแม่ลูก ลูกแม่อย่างดีครับแม่ลูกลูกแม่อย่างดีครับ แม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดี กินยาดีดีครับเบิ่งดูครับแม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดีครับ22,000 บาทนะครับ22,000 บาทแม่เพิ่นสิลูก สี่ลูกห้าตัวแล้วครับ22,000 บาทนะครับ สนใจก็0897151744โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งครับ กินยาดีครับ กินยาดี22,000 บาท กินยาดีครับ สนใจก็0897151744นะครับ